มันเป็นเครื่องมือที่ดีมากและอยากให้ทุกคนใช้โดยเฉพาะผู้กำกับทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะคะคือจะมองเห็นเลยว่าเมื่อเช็คดูแล้วเนี่ยเส้นที่เราวางแผนไว้ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยมันเป็นเส้นอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเวลาที่ทำงานเดือนที่1เดือนที่2เดือนที่3เราที่ขอ report ข้อมูลกรอกเข้าไปในระบบเส้นนี้มันจะพลอตไปด้วยถ้าเส้น2เส้นมันไม่ไปด้วยกันอ่ะ มันกระชอกขึ้นกระชอกลงแปลว่าเราพบแล้วมันมีปัญหานะคะในเดือนนี้ปัญหาเกิดขึ้นตรงไหนนะคะแล้วถ้าเกิดแล้วเกิดที่โครงการอะไรในโครงการหลักเหล่านั้นประกอบด้วยอีกต้องเป็น 10-20 กิจกรรมหลักแล้วมันอยู่ที่กิจกรรมไหนมันก็จะช่วยแล้วก็เป็นแบบเรียลไทม์เห็นทันทีไม่ต้องรอทีละไตรมาสกดวันนี้ก็เห็นวันนี้นะคะ เมื่อวานนี้ก็เอามาดูกันก็อยู่ในสภาพที่ใช้ได้ดีมากนะคะเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา ก็ต้องขอบคุณทีม เทคโนโลยีโดยคุณปลื้มฤดีและคณะนะคะ ที่ได้ทำเครื่องมือวิเศษให้เรา เพราะว่ามันจะทำให้เราคิดแล้วก็แก้ปัญหาและมองเห็นปัญหาได้เร็วกว่าปกตินะคะ แล้วก็เรื่องเก่าที่พวกเราก็อย่ากังวลแต่ผู้ในการกังวลมากสตง.เขาก็ส่งเรื่องมา เขาก็บอกว่า40รายการใช่ไหมตุ๊ก มี40รายการจากในอดีตที่เป็นกิจกรรมแล้วผูกพันงบประมาณ แล้วก็ผูกกันอยู่นั่นน่ะ ไม่จบสักที กิจกรรมนั้นก็ยังมีชื่ออยู่อาจจะเปลี่ยนชื่อไปบ้างเพื่อหลอกให้เข้าใจผิดคิดว่าเป็นโครงการใหม่แต่มันคือเรื่องเดิมแล้วก็โดยเฉพาะงานที่ต้องข้ามปีแล้วก็ต้องผูกไว้ในปีถัดไป มันเลยทำให้การบริหารจัดการเนี่ยลำบากในแง่ที่ว่าและเงินใหม่ที่ allocate กับเงินเก่าที่ค้างไว้แล้วรวมกันแล้วจะใช้ได้หมดไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะตอนนี้เขามีมาตรการใหม่ขอให้ล้างบางทั้งหมด นะกิจกรรมที่ผูกพันไว้เดี๋ยวจะค่อยๆเคลียร์และจะไม่มีการมีงบผูกพันอีกต่อไปตั้งแต่ปีงบประมาณนี้เป็นต้นไปเพราะฉะนั้นถึง58 30 กันยายนปั๊บขีดเส้นหยุด อะไรไม่เสร็จอยู่ตรงนั้นก่อน แล้วก็ไปเริ่มใหม่ในปี59เซตตรงนี้เป็นศูนย์เราเริ่ม59จะใช้เงินเพื่อทำงานส่วนที่เหลือเท่าไหร่นั่นมันจะเป็นเน็ตเน็ตนะคะมันจะไม่สะสมแล้วก็ ทำโดยการทำงานอย่างเงี้ยมันเลยทำให้ไตรมาสแรกไม่มีอะไรเคลื่อนไงมันก็ค่อยๆไปเพราะว่าสางงานเก่า ใช่ปะ สางงานเก่าซะก่อนเพราะนั้นไม่มีความเคลื่อนไหวอีกอันนึงคืองานที่ ค่อนข้างจะไปได้ช้าเดี๋ยวอาจารย์วนิดาก็จะพูดให้ฟังว่ามันมองเห็นยังไงบ้างเช่นงานในพันธกิจหลักของเราคือ Product ของเราที่ต้องทำให้ดีที่สุดเนี่ยนะคะพวกหลักสูตรสื่อ Digital resource ทั้งหลายทั้งปวงที่ทำและใช้เวลายาวเนี่ยการพัฒนาเนี่ยมันยาวมาก ยังไม่เริ่มพัฒนาก็ยาวแล้ว เพราะ TOR มันออกไม่ได้นะคะ TOR ออกไม่ได้ก็ใช้เวลาเขียน TOR สัก6 เดือน งานเดียวกันคนละสาขาก็ TOR คนละหน้าตามันก็แปลกๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็เลยบอกว่าปี 59 จะขอให้พวกเราทุกคนไป take course ออนไลน์ Coursera ก็ได้ คอร์สเสียตังก็ได้ ที่มันช่วยทำให้เราทำงานดีขึ้น แต่ทุกกลุ่มนะคะไม่จำเป็นต้องกลุ่มวิชาการ เพราะถ้าคุณไม่คุ้นเคยกับ learning environment แบบใหม่ที่โลกเขากำลังไปกัน คุณจะไม่สามารถบอกได้เลยว่า คอร์สที่จะต้อง offer หรือสิ่งต่างๆ ที่จะต้องพัฒนาขึ้นมา มันจะออกมาหน้าตายังไง นั่นถือเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาตนเอง ถ้าเสียเงินก็ขอขึ้นมา ถ้าเรียนฟรีก็ไม่ว่ากัน แต่ต้องมีเรียน ถูกไหมคะ ขอให้พวกเราถึง100คนไหมสกรที่มีการเลื่อนตำแหน่ง หรือมากกว่านั้นขณะนี้ที่ประเมินแล้วเลื่อนตำแหน่งไปแล้วได้กี่คน ยังไม่ถึง100เหรอ40เองเหรอแหมเรานึกว่าเป็น100แล้วนะคะทีนี้อันนี้มันมีความหมายนะพวกเราก็คือว่า พอเราประเมินจากนักวิชาการเป็นนักวิชาการอาวุโสอาวุโสเป็นผู้ชำนาญการชำนาญการเป็นเชี่ยวชาญโน่นนี่เยอะแยะเนี่ยขอให้ไปดู job description ของตำแหน่งนั้นๆด้วย ว่าเขาบอกให้ทำอะไรได้บ้าง พวกเรา 40 กว่าคนที่ผ่านยังงงและเงงอยู่ในบทบาทใหม่ แล้วยังจะทำงานเดิมนะ ถ้าเป็นนักวิชาการอาวุโสเป็นผู้เชี่ยวชาญก็ต้องทำงานที่ complicate ซับซ้อนขึ้น ต้องมี publication ต่างประเทศในประเทศ มาดูของอาจารย์คุณสกรเขา list ให้เห็นว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมีนักวิชาการเราเท่าไหร่ที่เขียนบทความเชิงวิชาการลงในวารสารของตัวเองก็ได้ วารสารสสวทหรือวารสารชาวบ้าน กี่รายฮะได้เท่าไหร่น้อยมาก แต่นี่มันคือตัวชี้วัดหนึ่งนะคะ มันเหมือนผอสอรอสอก็เราจะมีเงินเพิ่มพิเศษก็ต้องทำตัวให้มีศักยภาพพิเศษ เราทำซะจนอบรมจนกระทั่งสตงก็มีคำถามมาว่าสสวทนี่อบรมกันจริงเลย พัฒนาเยอะแยะไปหมด ถามว่าที่อบรมไปแล้วได้อะไรกันบ้าง นึกออกไหมอันนี้การอบรมที่ทำมันไม่ได้อบรมแค่ตัวเราคนสสวทนั้น แต่อบรมเครือข่ายถูกไหมฮะที่จะช่วยเราไปยกระดับคุณภาพ เป็นครูในระบบเป็นครูแกนนำโน่นนี่เยอะแยะ แต่คอร์สหมวดของการ training มันบอกให้เห็นว่าสสวทใช้เงินในการสร้างศักยภาพของคนเยอะมากจนเป็นที่น่าสงสัยว่า ทำไปแล้วเนี่ยคนเหล่านั้นมีศักยภาพสูงจริงหรือเปล่า ผลงานที่ปรากฏออกมาแล้วมันดีเด่นสมกับที่ลงทุนในการพัฒนาไหมนะเราก็พัฒนากันหลากหลายรูปแบบทั้งเรียนต่ออบรมประชุมวิชาการเยอะมากนะคะในหลากหลายรูปแบบยิ่งตอนนี้ก็แบบอบกันเกรียมจนไหม้กันไปแถบๆไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่เป็นไรอบจนกระทั่งได้รับการร้องเรียนจากหัวหน้าบอกว่า วันนี้ก็อบภาษาอังกฤษ อันนี้ก็ไปที่ของคุณสกรเนี่ย ทักษะ ผู้ชำนาญการเนี่ย4 วันหมดไปแล้วแล้วเหลืออีกวันเดียวแล้วจะให้การคลังทำงานได้สำเร็จได้ยังไงเนี่ยอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นนี่พวกเราก็ต้อง manage เวลา แล้วก็จริงๆ อันนี้อยากพูดให้ฟังคือพยายามที่จะ voice กลับมาด้วยเหมือนกันว่าตารางมัน clash กันแบบนี้นะ อะไรบ้าง มันไม่หมายความว่าใส่นี่บล็อกบล็อกให้แล้วทุกคนก็ต้องเดินไปอย่างนี้ ถ้ามันมีข้อจำกัด มันมีปัญหา หรืองานที่รับมืออยู่จะ ล้มเหลวไปไม่ได้ ก็เราก็ต้อง set aside ไว้กลุ่มหนึ่ง แล้วเราก็มาบริหารจัดการใหม่ จะ catch up ยังไงกับคนที่ ตกรถไฟเที่ยวนี้ เพราะเวลาคนทำงานเนี่ย บุคลากรเขาก็ดูของเขาว่าเนี่ยจากที่ประเมินสมรรถนะไปแต่ละคนเนี่ย gap มันก็มีอยู่ เพราะฉะนั้นเพื่อปิด gap ตรงนั้นก็ต้องเติมอะไรบ้าง ก็เพื่อคุณทั้งนั้นน่ะนึกออกไหมฮะ ภาษาอังกฤษหรือก็เป็น basic competency ก็ต้องเรียนนะฮะ ก็มาอีกอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็เรียนเยอะแยะไปหมด แต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าวันหนึ่งมันมี 24 ชั่วโมงใช่ปะ เพราะนั้นแค่มาที่ทำงานเนี่ยมันแค่4กี่ชั่วโมง 6-7 ชั่วโมงเอง นั้นคุณต้อง extend เวลาเหล่านั้นเนี่ยนะไปทำอย่างอื่นด้วย แต่ต้องกลับบ้านบ้างก็ทำแต่ก็ทำให้มันน้อยหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวจะหย่าร้างกันก็จะลำบากนะคะ กลับบ้านแทนที่จะทำอะไรให้ครอบครัวดันทะลึ่งเอางานเหน็บใส่ตะกร้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยดึกดื่นค่ำมืด ซึ่งพวกเราจำนวนหนึ่งก็เป็นอยู่ นี่ต้องขออภัยพวกเรานะคะที่สสวทใช้งานหนักมาก แต่เพื่ออนาคตของประเทศกรุณาเสียสละต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้อยากให้พวกเรา aware นะว่า description ของเราอันใหม่ตำแหน่งใหม่ของเรานะการพัฒนาที่ต้องเพิ่มพูนเรื่อยๆ การรับรู้เกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยี อันนี้ซีเรียสนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยการที่เราจะกำหนด requirement จะจัดจ้างเขาหรืออะไรก็ดีเนี่ยเราคิดไม่ออก เพราะเราไม่เคยเรียนรู้โดยตรง แต่ถ้าเราเข้าไปเรียนผู้ในการก็นั่งเรียนอยู่เนี่ย Coursera เนี่ย เรื่อง digital marketing ยากมากเลยนะคะแต่ว่าสื่อเราจะต้องเป็น digital resource มากขึ้น เราจะทำยังไงนะมันมีข้อดีและข้อเสียเยอะแยะ แต่มันเป็น opportunity ของเราเองที่ product จะส่งต่อถึงคนทั้งประเทศ เพราะฉะนั้นนี่ก็เราก็ต้องรู้ ไม่ต้องไปรู้แบบเชี่ยวชาญ แต่ว่าขออ่านหน่อย เขาก็มี professor ดีๆ ที่พูดง่ายๆ มาให้เราฟังนะคะแล้วคอร์สขณะนี้ในมหาวิทยาลัยก็ offer เยอะแยะมาก แล้วพวกเราที่จะเรียนต่อ ปริญญาเอกโทเอกออนไลน์ได้ทั้งนั้นนะคะ ก็มีคำถามบอกว่า แล้วใคร accredit นะไอ online course พวกนั้นอะดีกรีอะ นั้นเราต้องเปลี่ยนทัศนคตินะคะ ไม่ใช่เรียนเพื่อดีกรี ระดับนี้แล้วไม่ใช่เรียนเพื่อดีกรี เรียนเพื่อรู้และจะได้พัฒนาตนเอง และพัฒนางานขององค์กรเพื่อให้ก่อประโยชน์ประเทศให้มากที่สุดที่มากได้ อย่าสนใจเรื่องดีกรี เพราะไม่มีประโยชน์เงินเดือนคุณก็เลย ไอ้ตรงนั้นไปละอย่างเงี้ยเป็นต้น ถ้าไม่เลยก็มาคุยกัน บอกแนะนำไปเขาบอกว่าแล้วใครจะการันตีดีกรีบอกไม่ใช่เรื่องแล้วล่ะ ทั้งโลกเนี่ยเขาก็ไม่ face to face กันแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มต้นด้วยการ ไปเปิดงานเนี่ยนะคะ แล้วก็มาดูวิเคราะห์ทุกคนบอกว่าเราจะนัดประชุมกันตรงกันผู้บริหารเนี่ยยากมากๆ เวลามันไม่สมพงษ์กันเลยสักที พอมาดูของตัวเองก็พบว่า อะไรก็ไม่รู้ขนาดปฏิเสธไปประมาณครึ่งเนี่ยก็ไปเปิดงานนึกออกไหมพิธีเปิดโน่นนี่เยอะแยะกับเครือข่ายมากมาย ไปต่างจังหวัดก็แปลว่าหายไป1วันถูกไหมแถมค่าเครื่องบินอีกอย่างเงี้ยไปเช้ากลับค่ำในประเทศก็ครึ่งวันไม่หนีเขาเปิด9โมงไปก็จะกลับมาล่องแร่ง11โมงไม่หนีเลยเอาใหม่ตอนนี้ก็เลยเป็นคลิปเปิดประชุมไป ดูซิว่าจะแก้ปัญหาได้ไหมถ้าใช้คลิปเปิดประชุมเนี่ย มันจะช่วยไหม ในกรณีที่มันเป็นงานรูทีนเครือข่ายที่เดิมๆเขาเข้าใจแล้วละว่างานทำอะไรแต่เขาก็อยากจะรับรู้ว่าไอ้ปฏิบัติการอย่างเงี้ยมันจะมีอะไรใหม่ๆหรือต้องวัตถุประสงค์คืออะไรนี่ก็ทำได้นี่ก็ต้องบอกกันว่าเราไม่จำเป็นต้องไป face to face นะคะการประชุมต่างๆที่ร่วมกับเครือข่ายก็เป็นทางไกลพูดอย่างนี้ปั๊บเนี่ยฝ่าย IT ฝ่ายเทคโนทางการศึกษาก็ต้องมาสำรวจตรวจสอบนะคะว่า Facility ที่มีอยู่จะรองรับเรื่องเหล่านี้ได้มากน้อยแค่ไหน ล่าสุดเราได้มีการ conference ทางไกลผ่าน Vidyo ใช่ไหม Vidyo นะ Vidyo อังกฤษเขาใช้ Vidyo เราก็ใช้แต่ Skype ใช่ไหมเขามีใหม่ Vidyo แต่ก็ง่ายมากแล้วก็ชัดแจ๋วแหววอังกฤษกับเราเราจะทำปรับหลักสูตรด้วยกัน6ชั้นปีจะมารีวิวหลักสูตรก็มีการคุยกัน ก็ชีวิตก็ดีขึ้นมากเราก็แค่บ่ายสามเขาก็แค่ทุ่มเดียวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เดี๋ยวมาก็ได้คุยกันนี่ก็จะเป็นการปรับเพราะนั้นอยากให้เราเปลี่ยนแล้วก็ลองทดลองดูว่าเทคโนโลยีในชีวิตที่เราเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานและอื่นๆรวมทั้งในภาระงานของเราเพราะลูกค้าเราเนี่ยมันเป็นวัยเด็กและวัยทีนทั้งนั้น ซึ่งเขา expect เทคโนโลยีนะคะเขาไม่ต้องการ traditional resource อีกต่อไปเพราะนั้นเราก็ต้องทำอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็ใช้เทคโนโลยีร่วมสมัยเพราะนั้นการที่จะ equip ตัวเองให้ร่วมสมัยก็1เข้าไปมีประสบการณ์นะเราจะต้องทำสิ่งเหล่านี้2เรามีเครื่องมือวัดนะคะ เครื่องมือวัด ICT Competency นะของ European Commission มาแล้วนะก็ pilot ไปแล้วกับ 32 คนก็ได้ผลดีนะนี่ก็กำลังจะเพิ่มเป็นล็อตล็อตเพราะฉะนั้นถ้ามีการให้ประเมินก็ประเมินซะ เพราะประเดี๋ยวเวลาคุณจะพิจารณา career path และไอ้นี่ไม่ถึงก็ต้องรอจนกว่าจะถึงอะไรประมาณนี้นะคนใหม่เข้ามาไม่เป็นไร เพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่ทุกคนต้องมีแต่คนเก่าอยู่ require คนที่เข้ามาใหม่ ต้องรับรู้เรื่องใหม่ ๆ มีไอ้ตรงถึงระดับนี้ แต่เราเองไม่ถึงก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นหน้าที่ที่อยากให้พวกเราต้องพัฒนาตนเองนะคะ เรื่องความสัมพันธ์ผูกพัน กันเองในองค์กร ถามจริง ๆ ว่า มีความผูกพันกันมากขึ้นไหม ซีเรียส ฝนผูกพันกันมากขึ้นไหมตอนนี้ เรามีทั้งสุขหรรษา สุขเว้นสุข เรามีทั้ง Food for Thought นะคะ ที่น่าตื่นเต้นมี Lunch Bag ฟรีอีกต่างหาก และมีอะไรอีกต้องหลายอย่าง ถามว่ามีความผูกพันกันมากขึ้นไหมถามจริง ๆ ตอบมาเลย เราจะทำอะไรเพิ่ม หัวเราะ เงียบไปว่ามันไม่ได้ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเลยใช่ไหม สงสารคนที่เขาจัดนะเขาเหนื่อยนะ ทุกคนต้องมีส่วนร่วมอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกกลไกหนึ่งที่อยากให้พวกเรามีปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันนะ ไม่ว่าจะเป็น senior junior อะไรประมาณนี้มันเป็นอีกอันหนึ่งซึ่งเราได้เข้ามาคุยกันแล้วก็แลกเปลี่ยนอย่างที่เป็นธรรมชาตินะคะเราจะได้เจอหน้าตรงไหนก็ได้คุยและทำงานกันได้ อ่ะเน่งเป็นไง มีความผูกพันกันมากขึ้นไหมกับคนในองค์กร ยกเว้นวิจิตรอะ <laughs> ผูกพันกันมากขึ้นหรือยังเนี่ย ไม่ยอมตอบเรา ก็เอาเป็นว่าอันนี้ก็คุยเรื่องให้ฟังอย่างนี้ว่าเป็นความพยายามนะคะความเป็นอยู่ของเราในนี้ แล้วก็มาตรการต่างๆ ซึ่งประเดี๋ยวคุณสกรก็จะพูดถึงเรื่องของระเบียบต่างๆ ที่ออกมา ซึ่งก็เกี่ยวข้องกับความเป็นอยู่แล้วก็ชีวิตของเราทั้งสิ้นนะคะแล้วก็มีอะไรที่เป็นข้อเสนอก็เป็นโอกาสที่บอกมา แล้วก็มีอีกนิดนึงเดี๋ยวจะลืมก่อนที่เราจะเข้าเรื่องโครงการต่างๆเนี่ย ผู้อำนวยการก็รับเรื่องร้องเรียนจากพนักงานนะคะก็ไม่ค่อยมีมาเท่าไหร่อ่ะมีมา 2-3 เรื่อง เรื่องหนึ่งก็บอกไอ้คนนี้ไม่ดีอย่าไปตั้งมันเป็นหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ย เราฟังแล้วเรารับฟังเฉยๆนะคะแต่ไม่ได้เอาเป็นสาระมากนะคะแล้วก็เรื่องนี้ไม่ทันใจเลยสวัสดิการอะไรไม่รู้ชักช้าโยกเยกอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูว่าเขาจะมีการปรับยังไงบ้าง แต่ว่าเรื่องที่คนน้นไม่ดีคนนี้แย่อะไรเนี้ยนะคะก็รับฟังเฉยๆนั้นเราถึงต้องมีวิธีการที่จะกรูมหรือพัฒนาศักยภาพของคนในโปรแกรมพัฒนาต่างๆ วันนี้เขาอาจจะไม่เก่ง วันข้างหน้าเขาก็เก่ง นะอย่าไปดูถูกนะว่าเขาไม่ดีคือแว่วมาว่าผู้ในการจะแต่งตั้งคนโน้นนี้ก็มีจดหมายรักมาบอกแล้วว่าคนนี้จะเอาเป็นเหรอมันไม่ได้เรื่องอย่างเงี้ย เราไม่ควรเชื่อใช่ไหมเราเป็นนักวิทยาศาสตร์ใช่ปะเราก็ต้อง track ด้วย evidence อื่น แต่ก็ขอบคุณนะคะ ที่เสนอแนะมาแล้วเขาก็ โมโหอีกว่าผู้อำนวยการก็ไม่ response สักทีหนึ่งได้รับหรือเปล่าไอ้คนที่ถูกต่อว่า ส่งให้ผู้อำนวยการเขาส่งให้หมดนะคะแต่ว่าก็พยายาม บางครั้งการ response ต่อสิ่งที่เขียนมาอาจจะไม่ใช่มาบอกกันด้วยวาจาแต่กระบวนการอย่างอื่นในการทำงานและวิธีการต่างๆ ก็เป็นสิ่งที่เรา response ต่อข้อเสนอนะคะที่พูดให้ฟังนี่ก็คือ ไม่ได้ เฉยเมยกับสิ่งที่เสนอมาแต่เราจะทำตามที่บอกก็คือฟังไว้คนหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวฟังอีกคนเยอะๆนะคะก็จะดีเองเพราะอย่าไปกังวลเลยจะตั้งใครขึ้นมาเนี่ยมันมีระบบประเมินถ้าเราใช้ระบบประเมินให้มันตรงตามเนื้อผ้ารับรองว่ามันก็จะช่วยเราได้อย่างดียิ่งนะคะ มันไม่ต้องกังวลหรอก มีประเมินต้อง360องศาเอายังไงที่ไหนจะประเมินเท่าขนาดนี้ผู้อำนวยการเองยังถูกประเมินเลยเนี่ยนะใช่ปะประเมินเพื่ออะไรเพื่อเอาข้อมูลนั้นมาเป็น feedback แล้วก็พัฒนาภาพรวมของทั้งระบบ นั้นพวกเรา ที่ต้องตอบคำถามและประเมินผู้อำนวยการก็จงทำซะมีข้อเสนอแนะไปเปิดอะไรก็ช่วยหน่อยเพื่อองค์กรของเราเองนะเขาจ้างผู้อำนวยการมาเพื่อทำงานเหล่านี้ก็กรุณาให้ความร่วมมือด้วยนะคะจะบวกจะลบจะอะไรก็ว่ากันไปแต่เวลาที่ขอข้อมูลนะคะการสอบถามออนไลน์ต่างๆพวกเราก็อยู่ในระบบมี Account ของทุกคนก็อยากจะให้ใช้ Facility เหล่านี้ในการที่จะให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะคะกับองค์กรด้วยหรือในการทำอื่นๆแล้วก็ในปี 59 เราจะเริ่ม เข้าสู่กระบวนการ e-organization หรือ Digital Office นะคะก็หมายความว่าระบบการสื่อสารเอาเริ่มต้นจากการ communication ง่ายๆนะคะก็จะ ขอให้ทุกคนทำมันมีพฤติกรรมอยู่3ประเภทสำหรับคนที่อยู่บนออนไลน์อันที่1ได้รับปุ๊บก็ตอบปุ๊บ response ทันทีอะไรอย่างเงี้ยนะ อันที่2ก็คือไม่รู้ว่าได้รับหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันที่3ก็คือมี negative feedback กลับมาซึ่งมันก็ยังโอเคถูกไหมคะทีนี้มันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทางฝั่ง IT ก็ต้องมีมาตรการในเรื่องของ ethics ของการใช้เทคโนโลยีนะคะ ethics ของการใช้ facility เพราะฉะนั้นอีเมลที่มีมันบางอย่างเป็นเรื่อง privacy ของแต่ละคนนั้นจะว่าใครก็อย่ามาว่าออนไลน์นะคะไปว่ากันส่วนตัวบนออนไลน์นี่ก็ขอให้พูดเรื่องที่ positive นะแล้วก็จะผิดจริยธรรมนะคะถ้าใครเอา network ในองค์กรไปทำอย่างอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการทำงานในองค์กรหรือเพื่อประสิทธิสัมพันธ์ที่จะก่อให้เกิดประโยชน์ร่วมกันเนี้ย ต้องถือว่าผิดหมดนะอันนี้อยากให้พวกเรา ใช้ตรงนี้เพราะเราจะเริ่มใช้เรื่อง signature ที่อาจจะต้องมาดูว่าเราจะ encrypt แบบไหนนี่การเงินเขาก็จะเป็น เอาไม่มี paycheck แล้วจะหยิบเงินเข้าบัญชีเลยดีไหมอย่างเงี้ย ดีเปล่า ดีนะตุ๊ก ไม่เขาไม่ได้ให้เช็ค เขาจะโอน ใช่ เพราะฉะนั้น happy ใช่ไหม happy ใครไม่ happy วิธีการถามให้ได้คำตอบ happy ก็คือใครไม่ happy ก็อันนี้เขาก็จะทำอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จะมีอื่นๆอีก แล้วก็ระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์หรืออะไรหลาย ๆ อย่างจะต้องถูกปรับจูนทั้งหมด เพราะนั้นเวลาที่เขามาถาม requirement ของเรา หรือไอ้บางหลาย ๆ ส่วนที่มันไม่ได้เซิร์ฟการทำงานเนี่ยก็พวกเรามีหน้าที่ต้องให้ข้อมูลนะคะเพื่อให้การจัดการระบบตรงนี้มันไปได้ ตอนนี้ในการประชุมหลัก ๆ เราก็พยายามที่จะไม่ให้มีกระดาษ ไม่มีใช่ไหม ในสาขามีกันเปล่า แต่ว่าอยู่ต้องมีโปรเจคเตอร์หนึ่งตัวนะ เพื่อที่จะไว้ดูด้วยกันได้นะอะไรประมาณเนี้ย